เสียงก็ น้องนัดน้องนัดอ่าคนที่สองน้องอานนะครับก็สวัสดีสวัสดีจ้าต่อไปน้องยีนนะครับต่อไปน้องซาร่า
นัด
<laughs> น้องน้ำหวาน
โอ้ย
อ่าต่อไปน้องเม่นไอ้ผมน้องเม่นอยู่พุ่นเนาะวันไหนเนาะอันนี้น้องนัดเอียงก็ ฮะ
ปอนปอนน้องน้อง้ปอน
ปอนโอ พอพอได้เอินซื้อจากเทียเอาครับพี่น้องครับบัดนี้เฮาสีมวนกันเลยได้บัดนี้ผู้ใหญ่บ้าน ขอดเฮา
หวย
เตรียมตัวได้บัดนี้สามเพลงรวด
หอด หอดเวลาแล้วเนาะ
โอ้ย รอบแรกมอบให้กับคุณแม่โพดีอ่า
โอ้
ร้องโดยผู้ใหญ่บ้าน ขอดได้บัดเนี่ยร้องโดยผู้ใหญ่บ้าน ขอด
โอ้จะสิผมเปิดหัว
เฮ้ย
ต้องให้พระเอกมันมาเปิดหัวให้ร้อง
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน ขอดเนี่ยพระเอกสุดแล้ว
ห่วยถ้าว่า
อ่าพร้อมไหมลูกพร้อมไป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  นักร้องเขาต้องไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน ขอด นักร้องเขาต้องไปยืนอยู่ข้างหลังอ่า เอาผู้หญิงผู้หญิงจัดแถวผู้หญิงจัดแถวผู้หญิงจัดแถวอ่าผู้ใหญ่บ้าน ขอดยืนอยู่ข้างหลังเลยนะครับเอาครับพี่น้องรอบแรกแห่งหมานมอบให้กับคุณแม่โพดีนะครับในรำวงคำผุนร่วมมิตรพี่น้องเอา
ครับรอบนี้ระวงสามชาครับพี่น้องครับ
ช่างมาช่าง อ่า เอาตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถวอ่ะผู้หญิงผู้หญิงข้างหน้าผู้หญิงข้างหน้าผู้หญิงข้างหน้าอ่า
เฮ เฮ ฮาฮา เอ้า เชอะเชอะเออ เฮ เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาก็เมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจะทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามกันนา แสนสุขใจได้นั่งบนหลังควายควายก็ละเล่มยา นั่นกบร้องโอบกลางนายังเกียร้องจ้าเมื่อเวลาพ้นพลาม อ้าวสำหรับน้องๆหางเครื่องของเรานะ มาเลย นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะขับเออ ลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโด เฮ้ย หนาวปะนี่ร้องอาบเมื่อกี้ล่ะ นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองต้องหาป้าตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยพุงสาวสาวยังพุง ลอยครอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่นคันไทยเอ็ดนั่นไทยยกยอเสียงก่อไฟสีซอฟังเป็นเพลงตะลุงอ้าว อ้าวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
รอบนี้รอบเหมาครับรอบนี้รอบเหมารอบปฐมมาฤกษ์ครับผม
มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเฮ เฮ ฮา จากงานนา ก็เมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามคันนา เกี่ยวเหลืองเรื่องรองข้าวลวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่นขันไทยเอ๊ะนั่นใครโยกยอเสียงก่อไฟสีซอฟังเป็นเพลงตะลุงเออ มันมาให้ใจปองทลายนวลเนื้อทองมาขี่ลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันลุงเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นตามคันนาเอ้าน้องนาหาเครื่องจิ้มหน่อยแล้ว
เยี่ยมหน่อยแล้ว
ต่อไปเลยครับทำบุญร่วมชาติมาเลย
เอาทำบุญร่วมชาติครับพี่น้องครับ เอา เอาผู้ใหญ่บ้านขอดจัดไปครับทำบุญร่วมชาติ
ใครใครที่ยังไม่มีคู่นะครับ ก็ขอให้ทำบุญด้วยกันเลย ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้นยกจับ แต่ว่าเราสองคนละไม่สนใจใส่บาตรร่วมคลาน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน มารักกันชอบกันไม่ได้การบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ก็ทุนไว้คอยทำน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่ต้องลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปานี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป ไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวลชะ อุทิศตนก้นหัวน้องห่มพลาตาย อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พังไกล บุญมีพบกันชาติใหม่ จะได้จะได้อาวรณ์โอ้ พี่บวชเป็นแพะโอเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนเฮ้ย ขอลางามงอดด้วยอาวรณ์แม่รักสอนพี่อ่อนใจ โอ้ยเนาะ นี่คือรำวงช่วงแรกนะครับ รอบละยี่สิบบาทรอบเหมาห้าสิบ มาเลยแล้ววัยรุ่นเอา โอ้ ที่บวชเป็นพระ
โอ้โหนึกว่าจะเป็นแพะ
จะมาดึงตบาทโปรดเจ้า ถ้าหากน้อง เยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนเฮ้ย ขอลางามงอนโดยอาวรณ์แม่รักศพที่อ่อนใจ เชื่อ
เอาสวดๆนะครับพี่น้องสวดๆแน
หมดรอบแล้วครับหมดรอบ่แล้วหมดรอบแล้ว
อ่าวันนี้หมดรอบเลยได้ครับพี่น้องครับรอบหนึ่งเขาจะมีอยู่สองเพลงสามเพลงเนี่ย
สองเพลงสามเพลงครับแม่นครับ
อ่าเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านขอด
อ่าพี่น้องครับรอบหนึ่งยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ถ้าเป็นสามเพลงอะถือเพลงละเจ็ดบาทพี่น้อง
อ่าอ่าพี่น้องพี่น้อง
มาเหมาเลย
พี่น้องขอมาเลยครับพี่น้องขอมาเลยนะครับ
แม่นครับผม
มาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านขอดสัมภาษณ์น้องยินเนาะสัมภาษณ์น้องยิน
อ่ะ
ถามน้องยินนะว่าเมื่อยบ่
ละ เมื่อยบ่มีความรู้สึกไง
อ่า
มาเต้นแบบไหน
บ่เมื่อยค่ะ
<laughs> โอ้ยอีหลากับว่าตอบว่าเมื่อยจักหน่อยนะให้เราต่อได้นะจักหน่อย <laughs> เออ
บ่เมื่อยหนูสิตัดมุกแล้วค่ะพ่อ